นี่เอาแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมครับ
จัดเต็มเลยครับ
ครับผมแป๊บนึงครับ
งั้นเดี๋ยว
อย่าลืมชุดครับ
อ๋อใช่ใช่
โอ้ผิดกฎนะเนี่ยชุดเขาใส่มาเต็มยศนี่เราแก้ผ้า ไปวิดพื้นร้อยที จ่าย จ่ายเมกาจุยมาให้ผมร้อยขวด
แอดติดผมสามขวดอะ
อะไรอะไรอะไรไม่นับ นี่เราเช็ค equip
เอาไม่ให้ผมก็ไม่ผ่าน quest นะ
ว้า
นั่น
ว
ดูมันต่อรอง เฮ้ย
<laughs>
เรามั่นใจในฝีมือพวกเราดูเรายังไม่ตายสักตัว
งั้นผมปล่อยให้ความหนาวมันกินสตาร์ไปแล้วก็โดนอัดตาย
โอ้โห กูขอโทษ อะไรวะ เร็วเร็วเร็วเย็นมือนะเนี่ย มือช้าเนี่ย หนึ่งสองสามเริ่มเฮ้ รอบนี้ผมว่าชนะแน่นอน
ดูดูก่อนใครมาดูก่อนใครมา
นี่ดูก่อนใครมาผมมาใช่ป่ะเนี่ยดูชื่อกิติพลเคมาแล้วเนี่ย
อื้อหือ
อืมชื่อนี้
ไม่
เด็กได้ยินเนี่ย
ตายใช่ไหมครับชื่อขึ้นเลย
ยังร้องไห้อ่ะ
ตายผมชื่อขึ้นเลย
โต
เฮ้ยเดี๋ยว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  เสียงแม่งไปกันทุกคนแล้ว Come on คึกคักคึกคัก
อันนั้น <laughs> อะไรสำหรับแอดโก้หรือเปล่าครับ
คึกคักคึกคัก เร็วเร็ว every day I shop for him ตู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 
หลับแล้ว
อ้าว นั่นไงกูวางแถบแล้ว มึงมาหลับตอนนี้
คนใหม่วางก็ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงผสมก่อน
อันใหม่วางข้างหน่อยดิ
ผสมหลับก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ไม่นะเขาไปกันแล้ว
ใครใครวางแถบหน่อย
สามสองหนึ่ง
มีแถบไหม นั่นไง
ช่วยยิงหลับด้วยครับ
นะครับครับ
ลุงนี้ผมน่าจะเอาดาบหลับมาว่ะ นั่นไงอาคุมาโนะโอนนะกาลิไปแล้วชื่อแม่งยาวโคตร
เฮ้ย มันติดอะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเหมือนมันติด นะ อะไรกัน
โอ้ย ฟันมันฟันอุ้ยไอ้เชี่ยแม่งฟันไม่โดน นั่นไงกูเห็นอนาคตแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก อือไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกแล้วทีมงานคุณภาพ นี่ไงตกแล้ว โอเคแท็บต่อเลยนะ
ผมขึ้นไปทันหลับไหมเนี่ย
ตายตายฟันวืดอายจุง งานนี้แหละเราต้องชนะ กูวางแถบดักหน้าเลยอ่าดูรุ่นไหนวัดกันมา อย่าทำกูเลยกูปากดีไปกันแหละ ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหไปแล้วมีโฮกู
ตบแล้วมีสายฟ้าวิ่งขึ้นไป
เหี้ยเอาเอาเอาแต้มกูไปหมดเลย
มาเลยแอด
แล้วกูจะตายยังไงทีนี้
อ๋อเห็นแล้วเมื่อกี้ติดอะไรมันมีเนินนี่เองโห ว่าแล้วติดอะไร เนินตรงหลังแอดโก้นี่แหละผมติดตรงนั้นอ่ะ
อือ ไงล่ะพระเอกพอไหม พระเอกกว่านี้ก็
คุณยามีขึ้นมายิงหลับก็ น่าจะนอนละ ได้อีกรอบ ของผมยิงหมดละ
อุ้ยเกือบตาย ตาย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 อู้ อืม เกือบเกือบเกือบ
นี่แอดเล่นฟอนทันใช่ไหมฮะ
เล่นมอนฮันครับอือ
คุณยามีขึ้นมาเร็ว
เล่นยังกับเล่นเกมเอฟ พี เอส
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเดี๋ยวค่าหลับมันลดค่าหลับมันหาย
ว้าว เอาหน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย อาหาโย่ อือไม่ได้แดกกูหรอก นั่นไงไปแล้ว
เอ้า
ไปเลย
ไปแล้วลาก่อน เอ้ยไหนบอกชนะไงวะ
ขอโทษครับ ผมขอโทษขอโทษนะครับขอโทษผมผิดไปละ
วิดพื้นร้อยที
ยังไม่ประมาทแล้ว เข็ดเข็ด
มาเทคที่เท่าไหร่จำไม่ได้ทีมงานคุณภาพ พร้อมขอเสียงหน่อย
เย่ แฮ
ยาโฮ
โอ้โหตีสี่
ทีมทีมงานกูเข้มแข็งมาก
ที่ญี่ปุ่นตีสี่นะ
ใช่
เตรียมตัวรับอรุณ
เล่นแบบชิวๆชิวนี่ไม่ได้แปลว่าเล่นแบบสบายๆนะชิวที่แปลว่าโล่อะแข็งแกร่ง
โอ้โห
แม่งมุกกูฮาอยู่คนเดียว
คอยดูรอบนี้แหละผมยังไม่ตายเลย รอทุกคนมาพร้อมกันค่อยยิงแล้วกัน เดี๋ยวยิงก่อนดีกว่า
ยิงไว้ก่อนเลยทิ้งไว้
ไม่เดี๋ยวค่าหลับมันจะหายไงทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวิมันก็ลดแล้ว
อ๋อ โอ้โห
โล่งโด่ง
มันจ้าซะเหลือเกิน แสงแยงตาอย่างนี้ มากกว่านี้ตากูคงบอดแล้ว
รีบขึ้นมาก่อนนะ วิ่งมาเลยไม่ต้องกินยาอะไรอะ มาวางถังก่อนแล้วค่อยกิน
ไม่รู้จักแม่งตบกูอย่างลูก กำลังรีบไป
รับแล้วรับแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาแล้วแอดมาแล้วแอด
กำลังรีบไป ดูดิยาก็ไม่มี stamina ก็ไม่มี กูวิ่งมาด้วยเลือดร้อยหนึ่งเลยนะเนี่ย
เร็ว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 
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ใครยิง
ใครยิง ใครทำร้ายกู มึงแค้นอะไรกูเนี่ยกูวิ่งมาตั้งนาน
ชุบก่อน
นั่นรอบนี้แม่งกูทำ double kill เลย
แอดโกมีขวดเหลือเปล่า
แม่งมีขึ้นด้วยโกเมนาไซไม่ให้อภัยชีวิต
ไอ้มีมีถังเหลือ แอดโกมีถังเหลือเปล่าครับ
อืมกูยังไม่ได้วางเลยเหลือสอง
ดีดี ทำไมเอาถังเล็กมาวะ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
อืม พอดีว่าเห็นมันเซลล์อ่ะแล้วก็เลยไปเอามาทุยไม่ใช่แล้วชีวิต โอ้ยเดี๋ยวดิปะโถ
เอ้า <laughs> ขอโทษครับ
ไม่บอกก่อนเลยว่าจะยิงอ่ะเรามีที
เฮ้ยดีโน่ตัวนิดเดียวเองอะ
เอส ไว้ทำมะเกลืออะไร นี่แค้นส่วนตัววะเนี่ย
เขาก็ปกติแอดวางแล้วเสร็จแอดก็บอก ยิงเลย
วางเสร็จกำลังจะไอ้นี่เลย ปะโถชีวิตกู
ระวังครับ
ชอบเดินอ้อม จะตีก็ไม่ตี
สี่
เอ้า
ผมละเกียดไอ้
เฮ้ยนี่คือแบบผมเป็นประชิดอยู่คนเดียวเหรอ
ไอ
รู้สึกเป็นเกียรติกับชีวิตมากเลยแม่ เอ้ยไอ้สัตว์
ดีดี
ไอ้เหี้ยกูทำแฮตทริก
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
ดีตรงไหนเนี่ย รอบแรกตบตายไม่เท่าไหร่ไอ้รอบสองนี่กูโดนยิงตาย
ทำไมไม่มีถัง
กูอยากถามใครยิง
ผมยิงเองแหละ
โธ่
เอาเฮ้ย
ที่อย่างไกล
อ้าว
item spot มาแล้ว
แล้วแม่งไปโทษน้องกู
ไม่ไม่ไอ้ครั้งครั้งที่สองพี่เขายิง ผมไม่ได้ยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก
ผมแสดงความบริสุทธิ์
กูเข้ามาก่อนแล้ว เดี๋ยวผมกระโดดทำ corner ให้แล้วกัน ขี่ขี่ให้
ไม่ไม่ต้องขี่ไม่ต้องขี่เอาให้หลับก่อน หลับก่อนแล้วค่อยขี่
ไปหน้าครับ
พี่หลงทาง ตายตายหลงทาง เออ อื้อหือ
ไปแล้วโลนวูฟกู
อ้าว
อือหือ
หลับฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า วางเลย
อือหือ
มาแล้ว
ระเบิดที่แตกสองลูกเลย
ยิงเลยครับ
โอ้โหรอบนี้ฟอร์มดีเว้ย
เฮ้ย ติดเนิน
อือหือ
โอ้ยเซ็งเล็งแบบนี้
โอ้โหโดดวืด
ผมเล็งแบบนี้มันติดเนินอ่ะ
กูกดไม่ติด กูกดปุ่มแล้วนะแต่ปุ่มมันไม่โดดอะ
โอ้เมื่อกี้นี่ฟอร์มดีนะ
ฟอร์มดีมากอะ กูปิดงานเลย จะร้องไห้ เฮ้ย ตัวของดุ๊กนี่มันมีปัดมัดคาร่าตาด้วยเหรอ
มีดิ
งอเมื่อกี้เห็นอ้าว ตายแล้ว
ผมเขียนหน้า
เน้นสวยงามไง
งอเห็นหัวด้วย
งานแอดดูของผมแล้วกัน
ไป
ยังไม่มีอะไร
หนึ่งสองสามทีมงานคุณภาพพร้อม ลุย
เหมือนเดิม
รอบนี้เราจะไม่แพ้
ต้องชนะครับผม
ของมันแน่นอนอยู่แล้ว คำว่าแพ้สะกดยังไงยังไม่รู้เลยอ่ะ
อะไรแอร์พอพานไม่โทรครับ
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
อ่านว่าแพ้ครับ
อ้าวเหรอไม่รู้จักอ่ะคำเนี้ยแปลว่าอะไรอะครับ
แปลว่าแอดโกยกำลังจะแพ้ครับ
ไม่รู้จักอ่ะคำนี้ในพจนานุกรมของผมไม่มีคำนี้
แหม แต่ของผมนี่มีเต็มเลย
อ๋อเหรอครับ เหรอครับ
นี่แน่อื้อหือ ดูซะก่อนลีลา มอนตกมาแล้วยังไม่โดนเลยสักแอะ
แล้วก่อนนั้นเนี่ยครับ
เฮ้ยก่อนหน้านี้ไม่นับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง อือดีมันไม่เห็นกู จะหลับยังเอ่ย
ผมกำลังวิ่งมาเนี่ย
กำลังเพิ่งตีครับเพิ่งยิง
มันจะม้วน
เนี่ยคุณภาพเขาเล่นกันอย่างนี้ครับ
อืมนั่นแหละ
ระวังระวัง หลับ yes
หยุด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 ชีวิตหยุดกับคนนี้
วางแถบตรงไหนอ่ะ นี้แล้วกัน
ตรงขาครับตรงขา
ก๊อฟจะวางก่อนใช่ไหม
นี่เลยนะ
เอายังเอายัง
เอาเลยนะวาง
วางเลย
เฮ้ยมาวางอะไรตรงนี้
ละวางละ
หลังจากมันขึ้นมามันจะกระโดดเข้ามาข้าง
อะไรวะ
ยิงเลยยิงเลย
หน้า เชื่อผมดิ
ยิงเลยยิงเลย
ผมเรียนมา
ไปครับผมเชื่อ
ตก
นั่นไงบอกแล้วมาวางอะไรตรงนี้
เฮ้ยมันติดทีสองอันเลยเหรอ
ใช่บอกแล้วมาวางอะไรตรงนี้
แอดวางอะไรผมมาวางถูก
เดี๋ยวนะ ก๊อฟวางตรงขาให้มันกิ้งลงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรข้างหน้าผมวะ
นั่นไงพลาด
ตายเลย
มันเกี่ยวข้างหน้า เอา
เสีย
กำแล้วไม่ได้เอายาผสมมา
เสียใจแล้วกู
ผม มีอยู่ติดตัวยี่สิบอันนะเอาปะล่ะ ลุกเอาเปล่าผมมียี่สิบอัน
เอาครับเอาครับ
เดิน เออเดี๋ยวไปให้ในแมปก็ได้
เดินเดินขึ้นมาแล้วก็กดส่งเลยฮะ เอามันหลับแล้ว วิ่ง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 
วิ่งอยู่ครับใจเย็น
มีระเบิดอีกไหมเอามาให้ผมดิเดี๋ยวผมวางให้
ผมผมไม่ต้องใช้แล้วฮะ
อย่าเพิ่งวางแท็บนะครับ เดี๋ยวผมวาง
สาบานว่าจะไม่วาง
เอายังครับ
มันหลับนานเปล่าแป๊บนึงฮะกำลังวิ่งไปจะถึงแล้ว
ผมว่ามันจะตื่น อีกห้า
ตื่นก่อนนะ
สี่
ตื่นแล้ว ยิงเลย
สาม สอง
เดินมาอีกเก้า
เอ้า มึงไม่ลงแถบอีก
มันวิ่งมาหรือเปล่า
มา
ระวังฟ้าผ่า
ติดแล้วติดแล้ว
หนึ่งสองลงนั่นไงว่าแล้ว
มีแท็บไว้เผื่อจับด้วยนะฮะ
ชัวร์
ไม่มีบอลจับครับ
คอมโบคอมโบ ทางโคตรเท่
ผมมี
ที่เกือบตาย
ผมมีแท็บเป็นหนึ่งอันอ่ะ
อือหือ หล่อกว่านี้นี่ก็คือขึ้นปกนิตยสารแล้ว
ยิงต่างหาก ผมยิงต่างหาก
อ้าว ตายแล้วนึกว่าดาบใหญ่กู ให้เครดิตผมบ้าง แหมชีวิต
ครับผม
ผมมี แท็บอีกสองอันนะครับ
ผมเหลือแถบอีกสองอันเหมือนกัน เอ้ย เหลืออันเดียว ผมว่าน่าจะโดดขึ้นได้นะ
ไม่ได้ครับ ผมยังไม่ได้เลย
อ้าว นี่ยังไม่ได้โดดเลยเหรอก๊อฟ
เอ้า
เอ้า
อะไรเนี่ย
จัดไม่ทัน
จบ
โทษทีครับ
จบละ